ล่าสุดวันนี้นะคะ ตงตงก็ได้อัพโพสต์ลง ไอ จี วันนี้มาในลุคเสื้อสีขาวกราวใจค่ะแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างน่ารักมากๆเลยค่ะ
แฟน
วันนี้แอดก็ได้ยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมาฝากพวกเราได้ชมกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หล่อใสมาก หล่อจัง หล่อมากๆ คอมเมนต์ถัดไปนะคะ บอกว่าหล่อเกิน หล่อมากๆพี่ตง ปังมากสุดหล่อ เลิศเลออร่ามากมาย หล่อใสมากเลยครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์พร้อมรูปหัวใจแบบเยอะมากเลยค่ะ แล้วแอดก็ได้มาเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ คอมเมนต์เป็นภาษาจีน แอดก็ได้เอาไปแปลนะคะ แปลว่า หล่อมาก ถ้าทุกคนอยากเข้าไปชม ไอ จี ของตงตงนะคะ ก็สามารถเข้าไปฟอลกันได้เลยค่ะ ไอ จี ว่าตงตง เดอะสตาร์ สิบสอง นะคะสำหรับน้องเบสนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้อัพ TikTok นะคะ พร้อมแคปชั่นว่า TikTok เธอเก่งมากจริงๆ หน้าเปลี่ยนเลยจ้ะ น้องเบสนะคะ ก็ได้มาในลุคสายฝอมากๆ
แฟน
คลับก็ได้เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะ แล้วแอดก็ได้ยกตัวอย่างมาเหมือนกันค่ะ เช่นคอมเมนต์ว่า
ค่ะ
สวยคมมากค่ะ น่ารักที่สุด ว้าวมาก ดูแซ่บมากค่ะพี่เบส สายฝอว้าวมากมาแล้วจ้าคนสวยของแม่แม่ว้าวเลิศค่ะน้องเบส
ว้าว
รอดเลยสวย ลองทำแล้วไม่รอดเลยค่ะ แอดก็คิดว่าถ้าน้องเบสแต่งหน้าลุคนี้คงสวยมากๆเลยค่ะ สวยแบบสายฝอเฉียวมาเลย